ด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING ครับวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Blitz Brigade เช่นเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะไม่ได้มา cast เกมไม่ได้จะมาเล่นเกมหรอกครับผมก็จะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับแล้วก็ให้รู้ๆกันไปเลยนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับ ผมก็จะมาบรรยายสาธยายวันนี้สาธยายเรื่องเออ อะไรนะ squad หรือเปล่าวะเออนั่นแหละนั่นแหละก็คือหน่วยครับหน่วยที่ผมอยู่ในเกม Blitz Brigade นะครับโอเคก็หลายคนก็ถามมาเยอะนะครับพี่เจอเปล่าพี่เจอเปล่าพี่เจอเปล่าโอเคไหนๆก็วันนี้ก็ได้หยุดงานมาวันหนึ่งแล้วโอเคหยุดมาครึ่งวันนะมาพักเที่ยงโอเคก็ขอกลับบ้านสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อก็โอ้ยเหนื่อยมากครับไม่มีเวลาจริงๆบอกตรง หน่วยผมก็คือ My Squad นะผมอ่าน Squad แล้วกันนะครับไม่รู้อ่านว่าอะไรก็ไปแปลเอาเองก็คอมเมนต์มานะครับก็ผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะก็หน่วยที่ผมอยู่นะก็คือหน่วยไทยแลนด์หล่อนะครับก็ หัวหน้าหัวหน้าหน่วยก็ เขาก็โคตรปัญญาอ่อนครับก็ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงก็ล็อกนะครับก็ไม่รู้ว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่าครับนี่ครับ คนเล่นเยอะครับแต่ว่าแม่งไม่ on เอ้ยคน on เยอะแต่แม่งแม่งไม่เล่นสักคนครับไม่รู้เหมือนกันมันจะ on ทำเชี่ยอะไรนะฮะโอเค หลายคนถามผมมานะครับว่าพี่หน่วยเอ้ยระบบเดียวกันต้องคือระบบเดียวกันเอ้ย เออ <laughs> เกิดอะไรอ๋อโฆษณาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดโฆษณาแป๊บ โอเคหลายคนถามว่าพี่ที่ผมที่พี่ที่ที่ไม่ถุยไม่ใช่ที่ที่พี่บอกนะครับว่า ระบบเดียวกันต้องเล่นระบบเดียวกันครับแล้วก็ต้องอยู่ squad เดียวกันนะครับว่ามันคืออะไรครับ หน่วยเดียวเอ้ยระบบเดียวกันนี่ก็คือที่ผมพูดก็คือต้องเป็น Android กับ Android เท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมที่คุณจะท้าผมนะครับคุณต้องใช้ Android ครับก็คือระบบปฏิบัติการ Android นะครับเออนั่นแหละก็ของพวก Samsung เอช ที ซี นะไม่ใช่ของ iPhone หรืออะไรอย่างงี้ถ้า iPhone ก็จะเป็นพวก iOS นะครับก็ผมนะครับ Galaxy Note แปดนะครับใช้ Android สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับเป็น KitKat นะครับ ก็จะได้อัพเป็น Android หกจุดศูนย์ Marshmallow นะทุยไม่เกี่ยวครับโอเคไปดูเลยดีกว่านะครับต้องเป็นระบบหน่วยเดียวเอ้ย <laughs> ลิ้นผ่านต้องเป็นระบบเดียวกันนะฮะก็คือ Android Android นะครับคนที่จะเล่นกับผมได้ก็ต้องเป็น Android กับ Android นะครับเพราะผมใช้ Android ครับถ้าคุณให้ผมใช้ iOS คุณก็ไม่ต้องเล่นครับเพราะว่าผมไม่ใช้ครับผมใช้บนโทรศัพท์ผมก็คือ iPhone ห้า เอส ของผมนะครับเป็น iOS อยู่แล้วแต่ผมไม่เล่นครับยังไงก็ยืนยันได้ว่าผมไม่เล่นครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ออกจากหน่วยแล้วครับตอนนี้ผมก็จะสร้างหน่วยเองนะครับใช้ห้าหมื่นมีเงินไม่มันมีเงินไม่พออีกโอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วก็ลง YouTube เลยให้รวดเร็วนะครับใครจะท้าแข่งอะไรก็จัดมาเลยนะครับ ผมรออยู่เสมอครับผมจะออนแล้วก็จะเข้านะครับตอนไหนเห็นผมเข้าปุ๊บก็ตามเกมเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองหาหน่วยที่มันแบบ คนแบบน้อยๆให้เข้ากันได้นะครับก็ใครจะเข้านะครับก็ติดตามเข้ามาเลยนะครับก็อย่าให้เสียเวลาครับผมไม่อยากเสียเวลาโอเค หน่วย กู๊ดนะครับอย่างพิมพ์ตามที่ผมบอกนะครับคำว่ากู๊ดแล้วก็คำว่ากู๊ดอะไรวะนี่หน่วยนี้แล้วกันคนน้อยดี Good Teammate นะครับ หน่วยนี้เลยนะครับ ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่าเราลองรอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับมีสามคนครับ ผมเข้าเลยครับ เอ้ย number number of kill นะครับ ต้อง kill อย่างน้อยต้องได้ร้อยห้า kill นะครับร้อยห้าสิบห้านะครับ การฆ่านะครับ โอเค ใครไม่ถึงก็เรื่องของคุณนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ ไปเล่นเอาเองนะฮะ อยากมาแข่งก็ต้องมีอะไรกันนิดหน่อยนะ มีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อย We are good ก็คือพวกเราดีนะครับ จอยเข้าไปเลยครับ อย่าเสียเวลาครับ หรือใครจะเข้าต้องเข้าต้องเป็นระบบ Android เท่านั้นนะครับ ผมขอย้ำอีกรอบนะครับ ว่าต้องเป็นระบบ Android นะครับ ถ้าใครใช้ iOS นะครับ อย่าหวังว่าได้เจอผมเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นบน iOS ครับ ผมเล่นบน Android นะครับ โอเค มีไม่มีอะไรบอกครับ นี่ใช้หน่วยก็คือ คือ Good Teammate นั่นเองนะครับ ใครจะติดตามผมติดตามเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เห็นผมออนหรือผมเล่นอะไรนี่ก็ติดตามเข้ามาเลยนะครับ อยากเจอก็บอกได้ครับ แต่ไมค์ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ลืมไมค์ไว้ที่ทำงาน <laughs> ไม่ได้เอาไมค์กลับมาไม่ไม่ใช่ ไม่ได้เอาหูฟังกลับมา ปกติใช้ AirPods ของ Apple นะครับ AirPods พันเก้าสิบ บาทของแท้ครับ ปกติใช้อันนั้น ตอนนี้ใช้ของโนเกียกากครับ รุ่นเก่าๆ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ใครจะเข้าก็เข้ามาเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ แล้วก็รีบเอาคลิปลง YouTube ทันทีครับวันไหนที่เห็นผมเล่นปุ๊บก็ตามเข้ามาเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ โอเค รอมาโหลดนานแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เราก็เห็นหน่วยแล้วนะครับ ว่าชื่อว่า Good อันนี้ Teammate นะฮะ ถ้าใครแบบสงสัยอะไรเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะรีบอ่านแล้วก็รีบตอบท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะได้เข้ามาเล่นกันนะฮะ ก็เยอะๆก็สนุกนะฮะ น้อยๆก็เบื่อๆนะฮะอย่างด่านใหญ่ๆเช่น Mylta Force Mylta Dock อะไรเงี้ย เล่นเยอะๆก็สนุกครับ เล่นน้อยๆก็โอ้ยหากันทั่ว map ครับ ไม่เจอครับ แม่งเยอะ เยอะเกินนะครับ โอเค ตัดคลิปแค่นี้แหละครับ เพราะเดี๋ยวไฟล์ใหญ่ก็โอ้ยลงนานอีก โอเค ตอนนี้ก็ลง Modern Combat อยู่นะฮะ ส่วนลิงก์ลิงก์อะไรนะครับผม ลิงก์ Modern Combat นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดที่หลังนะครับ ส่วน Six Gun นะครับ ผมได้ให้ลิงก์โหลดแบบ hack นะครับสอง part ไว้ใต้ description แล้วนะครับ โหลดเสร็จก็แตกไฟล์นะครับ แล้วก็เอาตัว data com gameloft อะไรก็ว่าไปนะครับ เอาไปใส่ที่ Android แล้วก็เข้าไปที่ โอ บี บี ครับ แล้วก็กดวางครับ แล้วก็ติดตั้งเกม Six Gun นะครับ แนะแนะนำให้ปิดเน็ตนะครับ เพราะไม่งั้นจะทำให้โดนแบนครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มารีวิวเรื่องแก๊งเฉยๆเรื่องเรื่องหน่วยเฉยๆครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์คลิปแล้วก็ subscribe channel นะครับ แล้วก็แชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ มีปัญหาหรืออยากติชมสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือไม่ก็ทางแฟนเพจครับ ลิงก์จะใส่ไปใต้ description นะครับสำหรับวันนี้MAXGAMINGต้องคงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ